ใครที่ต้องระวังเรื่องสินค้าใกล้หมดอายุนะคะ ดูวิดีโอนี้เลยค่ะ สมมติว่าสต็อกสินค้าเราเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็มีวันที่หมดอายุแบบนี้ มีจำนวนคงเหลือนะคะ เราสามารถใส่หมายเหตุให้มันได้ว่าล็อตนี้หมดอายุหรือยัง หรือเราอาจจะบอกได้ค่ะว่าก่อนหมดอายุ สามสิบ วันนะคะ ให้ขึ้นสถานะเป็นใกล้หมดอายุ เบื้องหลังของการคำนวณนะคะ ก็คือสูตร if นั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่ conditional formatting เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่สูตร if กันเลยค่ะ if เปิดวงเล็บ เราจะบอกมันว่าถ้าวันที่หมดอายุตรงนี้นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรคะ today เวลาใส่สูตร today อะค่ะ ก็พิมพ์แบบนี้เลย พิมพ์คำว่า today แล้วก็วงเล็บเปิดและวงเล็บปิดนะคะ นี่ก็คือจบสูตร today แล้ว อ่ะ logical test เราจบแล้วเนาะ comma ค่ะ ถ้ามันเป็นจริง ถ้ามันน้อยกว่าหรือเท่ากับวันนี้ แปลว่ามันทำไมคะ เราใส่เครื่องหมายฟันหนูแล้วก็พิมพ์คำว่าหมดอายุแล้ว ปิดเครื่องหมายฟันหนู จากนั้นคอมมาค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้เป็น dash หรือขีดแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ copy สูตรลงมา ทีนี้ถ้าใครจะทำเพิ่มค่ะ ให้มันมีคำว่าใกล้หมดอายุภายใน สามสิบ วันใช่ไหมคะ เราก็ซ้อนด้านหลังตรงนี้ค่ะ แทนที่เราจะจบ false ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็พิมพ์ if ซ้อนไปอีกทีหนึ่ง if ถ้าวันที่หมดอายุลบกับ today นะคะ วงเล็บเปิดวงเล็บปิด น้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ อ่า เราให้มันเป็นอะไรคะ ให้เป็นคำว่าใกล้หมดอายุ แล้วก็ปิดเครื่องหมายฟันหนูค่ะ อ่ะ จากนั้นคอมมา แต่ถ้าไม่ใช่ให้เป็น dash ธรรมดาแบบนี้ ปิดวงเล็บหนึ่งทีและอีกทีหนึ่งค่ะ ถ้าเรามี if สองตัวเราปิดวงเล็บสองครั้งแบบนี้กด enter ปึ๊ด อ่า เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราเดือนอยู่เดือนหกใช่ไหมคะ อันนี้หมด สิบ เดือนหกกับ สิบห้า เดือนหก ก็คือใกล้หมดอายุแล้ว ส่วนอันนี้เดือนสองคือหมดอายุไปแล้ว ทีนี้เรามาใส่ conditional formatting เพิ่มค่ะ แล้วก็เลือกคอลัมน์นี้เลยค่ะ แล้วก็มาที่ home conditional formatting แล้วก็ highlight cell rules เลือก text that contain นะคะ เราก็พิมพ์คำว่าหมดอายุแล้ว อ่า หวันให้เป็นสีแดง กดโอเค แล้วมาอีกรอบนึงค่ะ เราจะใส่ตรงใกล้หมดอายุ แล้วก็ให้มันเป็นสีเหลือง คลิกโอเค เราก็จัดมาหน่อยค่ะ โอเค เพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์เพิ่มได้ค่ะ อ่า ถ้าเราอยากจะดูแต่สินค้าที่หมดอายุแล้ว เราก็เลือกหมดอายุขึ้นมาดูได้แบบนี้เพื่อจัดการต่อได้เลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และส่งกำลังใจผ่าน Super Thanks ให้ด้วยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเทคนิคการทำงานง่ายๆ สไตล์หมีขี้เกียจค่ะ